สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ วันนี้เมื่อวานเรามาดูช่างบ้านใหม่นะครับ ว่า กลุ่มนี้เห็นมาสอง เอ้ย สี่คนนะเมื่อวานนะครับ ทีมนี้มาสี่คนนะครับ อ๋อ เนี่ย ตั้งแบบ มาสี่คนนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นแค่เสาว่างๆ นะครับ แค่โครงเหล็ก ได้ตั้งแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะจับระดับแล้วเป็นบางส่วนนะครับ <coughs> เรียกว่าตั้งแบบเสาคานคอดินนะครับ เพื่อพอตั้งได้ระดับปุ๊บนะครับ ก็จะมีการเทเป็นเสา รื้อแบบมาปุ๊บก็ตั้งคานทีนี้ครับ เพื่อรับรองคานนะครับ เพื่อรับรองคาน <coughs> ครับ อ๋อ เหลือยังไม่จับระดับ 12 ต้นนะครับนะ ฝั่งนั้นนะครับ ยังไม่ปรับ ยังจับระดับไม่ได้ 12 ต้น ก็คงใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงหรอกครับ พอจับระดับปุ๊บก็ทำการเทเลย เทก็น่าจะวันสองวันครับ สี่คน เพราะช่วงนี้ต้องแยกทีมออกนะครับ งานเขาก็จะมีอยู่ประมาณสองที่ ช่างชุดนี้ บริษัทนี้ แยกออกมาเป็นสองชุด ชุดนี้จะมาสี่คน ไม่แน่อาจจะวันนี้ไม่ได้มา ก็น่าจะเป็นมาเพิ่มเติมอีกก็ได้ ทำให้งานเร็วขึ้น ซึ่งการเตรียมการก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตั้งเสาให้ตรง ประกอบแบบเรียบร้อย จับระดับรอเทนะครับ ซึ่งมาน่าจะจับระดับอีก 12 ต้นแล้วก็เทเลย ใช้เวลาก็คงประมาณ ถ้าคนเยอะก็วันเดียว ถ้าคนประมาณสี่ห้าคนก็ประมาณ 2 วันน่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าเสามัน 26 ต้นนะครับ ความลึกเมตรกว่าแต่ละต้น <coughs> ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ซึ่งการเตรียมการของช่างบริษัทระดับนี้ฝีมือระดับนี้ เขาจะเตรียมการไว้ก่อน ก่อนที่จะลงมือ ส่วนไหนที่ต้องใช้คนน้อย ส่วนไหนที่ต้องใช้คนเยอะ เขาจะรู้นะครับ ระยะเวลาการทำงาน ถ้างานไม่มีใช้คนเยอะ มันก็จะทำให้ค่างานขาดทุนนะครับ งานจะไม่มีกำไรนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้รับเหมาหรือบริษัท เขาทำกันทั่วๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะติดงานที่อื่นหรือพักก่อนนะครับ คงน่าจะพรุ่งนี้หรือวันจันทร์นะครับ พร้อมจะยกทีมมาก็ทำการเทเลยนะครับ เพราะว่าปูนก็พร้อม หินทรายก็พร้อมสำหรับโครงงานการเทเสาตอม่อไว้รองรับคานนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ทีมงานชุดนี้บ้านใหม่ของพี่เดือนและหนูนานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปอีกต่อไป สวัสดีครับ